นะ ก็ขอให้ พี่พอ <laughs> พี่ออนนะพี่พอแล้วก็ต่อด้วยออนนะคะ ต่อไปก็เป็นน้องรอนนะคะ น้องรันก็เป็นน้องรอนไปนะคะ เป็นรอนรอนเลยภูมิโอเค ก็ถัดไปก็ขอเสียงปรบมือเป็นเลข8รัวๆให้กับพี่บังออนนิสัยมั่นนะคะExecutive Brand Partner แล้วก็สมาชิกรายได้สะสมไปแล้วมากกว่า1 ล้านบาทค่ะ ขอเชิญพี่บังออนได้เลยค่ะ พี่ออนไม่ได้ยินเสียงจ้า เอ๊ะพี่ออนหลุดไปหรือเปล่าเมื่อกี้ยังมาอยู่เลย สักครู่นะคะ ทุกคนขอเช็คแป๊บหนึ่งวิทยากรรันหายนะคะ เมื่อกี้เห็นนะ พี่ออนขาไม่เปิดไมค์ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค เชิญเลยค่ะพี่ออน ตอนนี้กล้องยังปิดอยู่นะคะพี่ เมื่อกี้เปิดมาแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ
โอเค
เชิญเลยค่ะพี่ออนชัดเจน เชิญค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะได้ยินเสียงพี่นะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสมาแบ่งปันเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ upline รันแล้วก็คุณต้นคุณนิพันธ์คุณอ๋องเนาะ ก็จริงๆตอนรันติดต่อมาก็บอกรันไปเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่เพิ่งแชร์เองนะทำไมถึงให้พี่มาแชร์อีก รันก็บอกเอ้ยเวอร์ชั่นที่แล้วมันสั้นไปวันนี้ขอเวอร์ชั่นที่มันยาวหน่อยเนาะ ก็ จะพยายาม ก็ อันแรกคืออยากจะแชร์ผลลัพธ์จากการใช้สินค้าเนาะ คือพี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่พูดได้เลยว่าเป็น product of product คือเราใช้สินค้า 100% จะเห็นว่าในรูปเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่อายุ 36 48 จนปัจจุบัน คืออันเนี้ยมันจะเป็นทั้ง inside out และ outside in เนาะ พี่อยากแชร์แบบนี้ว่า ตอนที่พี่เข้ามาเนี่ยมันมี ageLOC ตัวแรกที่พี่ได้กินเนี่ยคือ R Square ตอนที่กิน R Square ตอนนั้นเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมีปัญหานะตัวพี่เองพี่จะมีปัญหาว่า ตอนนอนน่ะไม่ว่าเราจะนอนดึกสมมุติว่าถ้าพี่นอนสักเที่ยงคืนซึ่งก่อนนอนเนี่ยพี่จะเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าระหว่างนอนเนี่ยจนถึงสว่างเนี่ยเราจะต้องมีอาการแบบเฮ้ยตื่นมาเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยๆแล้วเช้าเนี่ยพอเราตื่นมานาฬิกาปลุกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากตื่นเลยมันเพลียอะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะ ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ล้มไปนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากที่เราได้รู้จัก R Square แล้วก็มีโอกาสได้กิน R Square บอกเลยว่าอาการพวกนี้หายไปหมดเลยนะ ก็คือนอนรวดเดียวยาวเลยแล้วก็ เช้าเนี่ย ไม่ว่าเราจะตั้งนาฬิกาปลุกกี่โมงนะมันมีความรู้สึกเฮ้ยเราเนี่ยรู้สึกตัวหรือนอนอิ่มแล้วเนี่ยก่อนนาฬิกาปลุกประมาณ5นาที จนกระทั่งมีคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ย R Square กับนาฬิกาปลุก มันนัดกันไว้เหรอ คือเราตื่นแบบนี้ทุกครั้งที่เรา จะตื่นอ่ะก็คือ5นาทีก่อนนาฬิกาปลุกเราจะรู้สึกตัวแล้วก็สดชื่นต้องบอกว่าทุกวันนี้อาการไอ้ตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยหายไปอันนี้ก็คือ ageLOC ตัวแรกที่ได้กินนะคือ R Square หลังจากนั้นก็พอมี Y Span เราก็ตื่นเต้นอีกเนาะเขาก็บอกว่า Y Span มันจะซ่อมระบบ ADM อะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นพอ Y Span มาเราก็กิน R Square ควบคู่กับ Y Span จะเห็นว่า พี่เนี่ยอายุก็59แล้วจะ59เต็มก็ถือว่าเราเป็นคนที่อายุเยอะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะก็เคยคุยกับรัน รันก็บอกว่าเฮ้ยพี่ออนพี่อ่ะไม่ใช่คนไม่ใช่ปกตินะคนวัยพี่เนี่ยเขากินยากันแล้วนะต้องบอกเลยว่าพี่เป็นคนไม่เคยกินยาเลย แล้วก็แทบจะไม่เคยป่วยเลยต้องบอกว่าสุขภาพแข็งแรงมากแล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าในรูปเนี้ยก็จะไปวิ่งซึ่งวิ่งก็ไม่เคยมีอาการจนเพื่อนบางคนก็บอกเฮ้ยไปวิ่งไม่มีอาการปวดเข่าไม่มีอะไรเหรอเราบอก เราไม่มีอาการใดๆเลยต้องบอกว่าขอบคุณทั้ง R Square ทั้ง Y Span นะสุขภาพแข็งแรงสุด แล้วขอเล่าประสบการณ์นิดนึงคือจริงๆเมื่อตอนปลายปีที่แล้วอ่ะ พี่อ่ะไปเที่ยวเกาหลีตอนเดือนธันวามันเป็นหน้าหนาวเนาะซึ่งพอไปแล้วเนี่ย เรามีอาการป่วย ซึ่งป่วยตอนนั้นน่ะเราก็คิดว่าเราเป็นไข้หวัดธรรมดา เที่ยวทุกวันเลยค่ะไม่เคยหยุดเที่ยว แล้วก็พอเราเริ่มป่วยหลังจากนั้นเราไปกันทั้งหมด5คนเนาะ ก็คนที่2ก็เริ่มร่วงคนที่3ก็เริ่มร่วงคนที่4เริ่มป่วยตอนวันที่เราใกล้กลับ ขอโทษเถอะ แข็งแรงจนขนาดไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโควิดจ้า คือมารู้ตอนกลับเมืองไทยอ้าวที่ฉันป่วยที่เกาหลีฉันเป็นโควิดเหรอ ต้องบอกว่า วิตามินเราเนี่ยดีมาก คนที่5ไม่ร่วงคนนั้นคือเล็กถาปณีเล็กไปด้วยแล้วเล็กเนี่ยเป็นคนที่นอนกับพี่ทุกคืนเราไปกันทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ7วันหรือ9วันน่ะจำไม่ได้แล้วเล็กนอนกับพี่ทุกคืนแต่เล็กไม่เป็นอะไรเลย4คนน่ะค่อยๆร่วงแล้วอาการเนี่ยต้องบอกว่าอาการพี่เนี่ยเหมือนไม่ได้เป็นอะไรแต่ส่วนหลานอีก3คนเนี่ยอาการค่อนข้างหนักเพราะว่า3คนเนี่ยไม่กินวิตามิน ต้องบอกว่าสินค้าเราดีมากอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากการใช้เนาะ ก็ขอสไลด์ถัดไปรัน สไลด์ถัดไปเนี่ยคือพี่อยากจะแชร์ผลลัพธ์ของแม่พี่เนาะอาจจะเห็นว่าอันเนี้ยแม่พี่อายุ76กับ87อ่ะต้องบอกว่ารูป87เนี่ย ดูเขาสดใส กว่าตอนอายุ76นะ แล้วก็รูปนี้ล่าสุดเนี่ยที่พี่เพิ่งโพสต์เฟซไปเนี่ยตอนนี้อายุ94ซึ่งแม่พี่อายุ94เนี่ยตอนนี้เขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันทำอะไรได้เองหมดเลย ขอแชร์รูปซ้ายที่แม่นอนเนี่ยตอนนั้นน่ะแม่น่าจะอายุประมาณสัก87 88อ่ะแม่เกิดอุบัติเหตุคือ ซิ่งค่ะอยากไปตลาดก็ไปเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาว่าให้มารับตัวเองไปตลาดหน่อยสุดท้ายเนี่ยก็ถูก มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยก็ถูกรถชน แม่ก็ ถูกกระเด็นมันนอนมากองอยู่ที่พื้นก็สะโพกเนี่ยกระดูกหักตรงขา ก็ใส่เหล็ก ซึ่งต้องบอกว่า แม่สามารถเดินได้ภายใน2 เดือนหลังจากที่ ผ่าตัดอะ ซึ่งถามว่าคนอายุ87เนี่ย87 88เนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วผ่าตัดใส่เหล็กเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะนอนติดเตียงไปแล้วนะ แต่แม่พี่สามารถเดินได้ภายใน2 เดือน แม่พี่เนี่ยกินวิตามินมาตลอดเขาก็กิน R Square เป็น ageLOC ตัวแรกเหมือนพี่เหมือนกันแล้วพอหลังจากนั้นมี Y Span ก็กิน R Square คู่ Y Span แต่ตอนนี้ก็วนให้แกกินอ่ะ แกก็น่าจะกินมามากกว่า5 ปีเนาะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่อายุ90กว่าที่แข็งแรงมากทุกวันนี้ยัง ถากหญ้าปลูกผักรดน้ำผักได้เองหมดเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้แกอยู่คนเดียวเนาะก็ต้องให้ จ้างคนไปนอนกับแก เนี่ยต้องบอกว่าวิตามินเราเนี่ยดีมากๆเลยคือถ้าใครมีผู้ใหญ่เนาะก็แนะนำว่าซื้อวิตามินให้ผู้ใหญ่กินเถอะ <laughs> มันสุดยอดมากนี่อันนี้คือผลลัพธ์ของแม่พี่เลยอ่ะใครเจอเนี่ยก็จะไม่คิดว่าแกอายุ90กว่า เพราะว่าแกแข็งแรงมากแล้วหน้าตาแกก็สดชื่น เมื่อปีที่แล้วพี่เลี้ยงก็บอกมาว่า เนี่ยดูพี่เลี้ยงคือหลานนะเขาก็จะเรียกอีเนาะเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยช่วงเนี้ยดูอีอ่อนๆเนาะอะไรงั้นอ่ะพอดีตอนนั้นอ่ะพี่ให้แกกินตัวอื่นให้กิน LifePak ให้กิน Reset อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าแม่เราอ่อนแรงเนี่ย R Square น่าจะช่วยได้ ก็เลยเอาหลังจากที่ วิตามินที่แกกินประจำหมดก็เลยเอา R Square ไปให้กิน กินได้ไม่ถึงครึ่งเดือนมั้งพี่เลี้ยงบอกเฮ้ยสดใสแล้ว อันนี้ต้องบอกเลย ageLOC แนะนำทั้ง R Square ทั้ง Y Span แต่ณเดือนนี้เนี่ยตอนนี้กิน Reset อยู่ ก็ประมาณนี้คืออันนี้แชร์ผลลัพธ์เผื่อจะเอาไปแนะนำคนอื่นได้เนาะ คราวนี้ต้อง มาถึงเทคนิคการปิดดูโอก็เหมือนที่พี่เคยแชร์ไปครั้งที่แล้วเนาะเทคนิคการปิดดูโอของพี่อ่ะก็คือ list รายชื่อลูกค้า ว่าเฮ้ยเนี่ยลูกค้าคนไหนเขากินY span กิน R square ของเราเราก็ส่งไปให้เขาก็บอกว่าเฮ้ยเดือนนี้มีโปรแล้วก็ compare ให้เขาว่าเนี่ยถ้า you ซื้อปกติราคานี้นะแต่ถ้า you ซื้อเดือนนี้ราคามันจะ save ไปเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่าถ้ามันราคามัน save เนี่ยมันก็ ไม่ยากที่จะตัดสินใจเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณบริษัทเนาะที่ทำสื่อดีๆให้เราใช้เนี่ยคือสื่อของเราเนี่ยดีสวยงามแล้วก็ไม่ยาวแล้วเข้าใจง่าย แล้วก็ถัดมาเทคนิคที่ใช้ก็คือแชร์ประสบการณ์อย่างที่พี่แชร์ไปใน2สไลด์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเราเนี่ยใช้สินค้า 100% เวลาเราไปแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นเนี่ย พี่ว่ามันง่ายในการที่แชร์นะมันเหมือนเป็น inner ของเราเนาะเขาถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าจะทำสินค้าทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือให้ใช้สินค้า 100% อันนี้ก็คือแชร์ประสบการณ์จากที่เราเป็นผู้ใช้หรือแชร์กับคนในครอบครัวเรา หรือในกรณีเคสบางอย่างที่เราไม่มีโอกาสได้ใช้เนี่ยเราก็ยืมผลลัพธ์ของลูกทีมยืมผลลัพธ์ของทีมงานหรือยืมผลลัพธ์ของลูกค้าไปแชร์ให้เขาว่าเอ้ยเนี่ยลูกค้าเนี่ยใช้อันนี้แล้วมันดีแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีโอกาสมาให้เราทำ upsell ได้คือจริงๆเนี่ยพี่มีลูกค้าหลายคนที่กิน R Square กิน Y Span แต่ไม่เคยกิน R Square พอมาดูโอเนี่ยคือบางคนอาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมีลูกค้า Y Span แต่ว่าพอดูโอมันต้องขาย Y Span คู่ R Square ทำยังไงถึงจะปิดดูโอได้ สิ่งที่พี่ใช้เนี่ยก็คือพี่ก็จะใช้คลิปของคุณแบงค์ที่พูดเรื่อง R Square แล้วพี่ก็จะใช้คลิปไอ้หนู2ตัวที่ทดลองอ่ะก็ส่งไปให้เขาว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีการทดลองนะหนูที่กิน R Square กับที่ไม่ได้กินเนี่ยมันเกิดความแตกต่างกันยังไงอะไรเงี้ยแล้วอ๋อพี่ก็เล่าเรื่องของพี่อีกหนึ่งเรื่องนะว่าเฮ้ยเนี่ยพี่เนี่ยบางครั้งเนี่ยพี่ต้องไปต่างจังหวัดพี่อย่างหลายๆคนจะรู้นะว่าพี่คนระยองบางครั้งเนี่ยบางครั้งที่พี่ไประยองเนี่ยพี่ไปเช้าเย็นกลับ แล้วพอเราไปถึงนู่นน่ะบางทีเราไปแล้วเราไม่ได้หยุดอ่ะเราก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยเวลาเราขับรถกลับมาเนี่ยเราจะเหนื่อยมากเคยถึงขนาดเหนื่อยจนแบบขับรถเนี่ยแทบจะไม่เห็นเส้นแบ่งถนนน่ะ นั่นคือเมื่อก่อนแต่หลังจากที่เราได้กิน R Square ถ้าวันไหนพี่ไปแล้วพี่กลับเนี่ยพี่จะต้องไม่ลืมกิน R Square 6 เม็ดเลยนะ ก็กินไปเลย6เม็ด ขับรถ ไปตลอนได้ทั้งวันขับรถกลับมาถึงกรุงเทพยังสดชื่นอันเนี้ยเราก็เอาประสบการณ์ของเราแล้วก็ยืมผลลัพธ์ของทีมงานเนี่ยก็ไปแชร์ให้เขาฟังมันก็สามารถ upsell ได้มันทำให้เขาก็รู้สึกอยากที่จะลองกิน R Square เพิ่มมันก็เลยทำให้เราขายได้เป็นคู่ไม่ต้องไปแยกขายเนาะเพราะบางทีไปแยกขายเนี่ยเราก็จะมีประเด็นอีกนะว่าเฮ้ยขาย Y-Span หมดแล้ว R Square จะทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งเคสลูกค้า refer เคสลูกค้า refer คนนี้คือพี่มีลูกค้าเก่าที่เคยกินแล้วหยุด แล้วก็พอมีโปรเนี่ยก็ไปเล่าให้เขาฟังว่าเอ้ยเนี่ยตอนนี้มีโปรนะเขาก็เลยสนใจแล้วเขาก็ไปเจอเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ย ที่เป็นงูสวัสด์เขาบอกเป็นแบบทรมานมากหน้าเยเกก็ไปเล่าให้คนนี้ฟังคนนี้เขาก็สนใจ เชื่อเปล่าว่าเขาอะกิน4วันเขาดีขึ้น10วันเขาหายจากการเป็นงูสวัสด์เลยซึ่งพี่บอกให้เขากินเต็มโดสนะอันนี้ต้องบอกว่า สินค้าเราดีมากจะใช้คำว่า Amazing ก็คงไม่ใช่เนาะมันต้องเป็น ต้องบอกประสิทธิภาพของวิตามินของเราเนี่ยสุดยอดมากเลยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะรัน
โอเค ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ทั้งความประทับใจนะคะ ผลลัพธ์ประสบการณ์ที่พี่ออนมีนะคะ และวิธีการแบ่งปันนะ วิธีการขายนะมาเต็มนะทั้งพวกเราก็แคปหน้าจอนี้เอาไปใช้กันได้เลย ก็อย่างที่เห็นนะคะ พี่ออนไม่ได้ทำอะไรพิจิตรพิสดารเลยนะคะ ก็ทำตามหลักที่เราต้องถูกสอนกันมา Seven Workflow นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้ให้มีผลลัพธ์จริงๆ แล้วก็เอา inner ไปแบ่งปันนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บังอรนะคะ เป็นเลขหนึ่งรัวๆกันเข้ามาที่ช่องแชร์สำหรับวิทยากรคนแรกของเรานะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่อง Ultimate Duo ค่ะ ถัด